มาฮอดแทนที่เป็นยูทูบเบอร์ ซื้อน้ำโค้กซื้อหยังมาฝาก อันนี้มาแต่ตู่
สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบทั้งหลายเนาะ มื้อนี้ก็ได้มาอีก พ้อกันอีกคลิปหนึ่งเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาถ่ายเบิ่งรถเกี่ยวเนาะพี่น้อง รถเกี่ยวยี่ห้อสมคิดเนาะ ของเถ้าแก่ใส่เนาะพี่น้อง มื้อนี้เดี๋ยวก็สิพามาเบิ่งเลยว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังมื้อนี้ เพิ่นคือหันดากออกมาเนาะพี่น้อง แต่ตอนนี้เพิ่นได้ถอดท้ายออกแล้วล่ะพี่น้อง ถอดแล้ว อันนี้ก็เป็นเถ้าแก่เนาะพี่น้อง กำลังยืนบอกลูกน้องอยู่เนาะว่าเฮ็ดหยัง ว่าสิ เอา มื้อนี้เฮ็ดหยังเนี่ยเถ้าแก่มื้อเนี่ย
เปลี่ยนปลอกหัวฉีด
อ๋อ เถ้าแก่เพิ่นว่าสิเปลี่ยนปลอกหัวฉีดเนาะพี่น้อง
น้ำเข้า
อ๋อ เข้าเครื่องเด้
แม่น
อ๋อ มื้อนี้เพิ่นก็สิพามาเปลี่ยนเนาะพี่น้อง ปลอกหัวฉีด ตอนนี้
เพิ่นแล้วสิเปลี่ยน ถ้าได้เปลี่ยนอะไร
เนี่ย อ๋อ มื้อนี้สิช่างจ้านสิถอดรื้อก่อนซื่อๆ ติ มื้อนี้ช่างจ้านกับช่างแสบเนาะพี่น้องพุ่นน่ะ กำลังเริ่ม กำลังเริ่มสิม้างแล้วพี่น้องเอ้ย
ของมันหนัก เชื่อมไม่ชัดมากเลย มาเปิดปีหรือว่าที่เราตกเก้าอี้ซะเลย ช่างแซกก็เปลี่ยนซีลคอปั๊มครับ ไปเบิ่งนำเขา
อยู่ทางไหน
ทางไหนครับ
ช่างแซกอะ
ครับ
เอาพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งช่างแซกกันนะ ช่างจ้านว่าเปลี่ยนอีหยังก่อ ซีล
หน้าปั๊ม
ซีลหน้าปั๊มตัวหน้าติ
ปั๊มตัวเดิน
ปั๊มตัวเดินติ
ครับ
เออ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งช่างแซกเนาะพี่น้อง อยู่ไหนพุ่นล่ะ ช่างแซก อยู่คันใด เออ เฮ็ดหยังอะ โอ้ ช่างแซกก็กำลังถอดเนาะพี่น้อง เอา หมู่นั้นก็ว่าตัวเปลี่ยน มันเป็นหยังก่อแซกเนี่ย มันหลวมติ มันปิดอะ
เขาล่มดี
โอ้ ช่างแซกก็กำลังแต่งหม่องหาวิธีเนาะพี่น้อง ยามแต่งเกี่ยวเข้าร่มเนาะ เกี่ยวไปนำ ซ่อมหาไปนำเนาะพี่น้อง เขายืนบ่ย้าน ย้านแต่เข้าร่ม ช่างแซกว่ากำลังหาวิธีแก้อยู่ เข่งเข้าซื่อติเนี่ย คือตั้งหาศูนย์ ช่างจ้านก็กำลังม้างอยู่ทางพุ้นเนาะพี่น้อง ทางหลังพุ้นเนาะ ได้ยินแต่เสียง ว่ามันปั๊ม เปลี่ยนซีลปั๊มตัวเดิน เห็นช่างจ้านว่า ฮะ อ๋อ เฮ็ดตัวนี้แล้วยังสิไปเฮ็ด โอ้ นี่ติซีลคอปั๊มอ่ะ โอ้ นี่ล่ะพี่น้อง
ซีลมา ซีลมา ซีลมา
โอ้ นี่บ่
นี่มันลึกลง ใส่ซีลตัวหนากว่าเก่า
ซ่อมมาแล้ว เหลือแต่เอาใส่มาเถ้าแก่
แม่น แล้วก็ขอบ
ตอนนี้อะไหล่ก็มาแล้วเนาะพี่น้อง ซีลคอปั๊ม เถ้าแก่ก็ไปได้อะไหล่มาแล้ว ไปกึ่งมาใหม่แล้วเนาะ กึ่งให้มันเลิกกว่าเก่าติ
เลิก
แล้วก็
ซีลหนากว่าเก่า
โอ้ ได้ใส่ซีลหนากว่าเก่า แล้วนี่ก็รอแต่ช่างแซ็กเนาะเถ้าแก่ ช่างแซ็กกำลังแต่งปากคออยู่ ไว้แต่งไว้แต่เกี่ยวข้าวล้มว่าซั่น นี่เนาะพี่น้อง ซีลปั๊มตัวเดียว เดี๋ยวมาใส่นี่ติเถ้าแก่
แม่น ซีลมันรั่ว
โอ้
คอนี่
มันซึมมันเถาะ
แม่น
อันนี้ก็ได้เนี่ย
มันให้ดอกแพงไปนี่ 1,000 กว่าบาท
ว่าหยัง
เย้
700-800
เกี่ยวข้าวแล้ว เกี่ยวข้าวราคาเก่าแม่นบ่เถ้าแก่
ราคาเก่าตัวน้ำมัน
แต่ไอ้อะไหล่หมู่นี้แพงขึ้น
แม่น ทุกอย่างแพงหมด
อ๋อ เศรษฐกิจโควิดเนาะพี่น้อง อิหยังก็แพงแล้วเนี่ย เถ้าแก่ว่าซื้ออะไหล่ก็แพงว่า
วันนี้ของมันเหลืออีหยัง
เรียบร้อยแล้วยังประกอบอยู่
ฮะ
เรียบร้อยแล้ว
มันจับเป็นบางอัน น่ะ มันดิ้นบ่ได้เลยเนี่ย มันเห็นมันจังว่าดิ้นบ่ได้ บางอันมันบูดตัวนี้มันหวาน บ่ได้เอา หัวอัดกูถามว่ามึงใช้หัวตรงมึงอยากจะไหนเอา โอ้ย มึงใช้จริงๆ ใช้หัวงอแล้วก็แล้ว เหี้ย เนี่ย ถ้าใช้หัวงอมันสิเขียงออกมานี่นะ หัวงอมันบ่มีหรอก เขาบ่ใช้มาได้ตัวนั้น ถ้าใช้หัวงออาจจะรู้ใช้หัวตรงนี่เลยลื้อแท้เนี่ย ต้องใช้หัวงอ นั่นเดี๋ยวลูกเสียพาได้เอา เออ โอ้ ลูกไปอัดจะดี อัดได้พี่อยู่เด้อ โอ้ย ไปจ่อให้นะ
แม่นหยังบ่มีหม่องใส่จาระบีติ
หั
วมันเบรกพอดีเลย
ก็แล้วแล้วเนาะพี่น้อง ทางปากหม่องกอเกี่ยวข้าวล้มเนาะ ช่างแต่ก็แต่งเรียบร้อยแล้ว
แต่ตัวนี้มันกันคือคิดพี่ โอ้ คิดแล้ว
อันนี้ก็เหลือแต่ปั๊มตัวหลังเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งต่อเลย ช่างแซ็กกำลังไปซ่อม
เครื่องนี่ก็มีคนอยู่หน้า อยู่บนตอนแรกที่คือใบแรก
เถ้าแก่ก็กำลังมาวิเคราะห์รถให้เนาะพี่น้อง
ได้ดึงปั๊มไปใส่
นี่แจ๊บ โอ้ โซล่าร์ติเนี่ย กดสายลมเลยสิแจ๊บ ช่างแซ็กกำลังเช็คอะไหล่เนาะพี่น้อง เพื่อจะใส่ปัดเป่าฝุ่น ทางนี้ ทางนี้พอได้อยู่ มันมืดทางนั้น
นั่นดิ ผมจะส่องไฟให้อยู่นะ เตรียมปีนมวยไป
ตอนนี้ช่างแซ็กกำลังได้เอาใส่เนาะพี่น้อง กับช่างจานกับเถ้าแก่
เอาก็บ่ได้ว่าหยังเด้ล่ะ เอาวิ แต่ที่ว่าวิ ผมเลยว่าเลย เดี๋ยวเรื่องรอบสองอยู่นะ
คันน็อตแล้วอะ วิซีลอีหยังวะติ
เอาวะ
<laughs>
ง่ายกว่า นั่นคือว่า บ่ สัมภาษณ์เจ้าของรถเขาว่ารถเขาบอกไงน่ะเนาะ
ได้แล้ว
นั่นเลย เดี๋ยวไปด้วย
ตอนนี้ก็ใส่แล้วเนาะพี่น้อง
บ่ต้องไปเสียเงินพันครับ
หือ เอาจั่งใด๋ว่าจั่งซั่น
1,500 เด้อครับ
โอ้ คัน โอ้ ค่าช่างอ่ะ โอ้ เอา โอ้ อันนี้เฮาเฮ็ดเอง
ช่างแซ็กก๊อปปี้เหรอ
โอ้โห
ที่แรกเขาก็ไปเฮ็ดของเขา
โอ้ ก็เลยมาเฮ็ด
ผมใช้ว่าซั่น ผมก็สิใช้อันนั้นข่อยยังว่า
มันมีเหลี่ยมมีลายบ่เนี่ย
มี มีจั่งใด มีร่องริม
เอ๊ะ
ล็อกอย่างดีสุดอะ
มึงลองหูมึงเลยติ หูอันนั้นน่ะ หูใส่ปิ้นอันนั้นน่ะ
จอได้
กลัว
มีหูบ่ มี มันบ่ตรงหู ใส่บ่ได้
ตรง
ใส่ได้นะ
ก็ปรับได้เปิด
น็อตอิหยังเหี่ยจาน พุ่นอยู่ทางพุ่น เมิดเลย เต็มจอ
ออกขึ้นนิดนึง อีก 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 อีกนิดนึง อีกนิดนึง ปึ๊บ ลองแล้ว พอดีพอดี ยิงอีกนิดนึงก็สิได้อยู่ ยิงอีกรอบ เลย เลย
เอาคันนี้เขาปี 2000 เท่าใดเนี่ย
2015
อ๋อ คันเนี่ย คันนี้ได้จักปีแล้วเถ้าแก่
นี่ 11 ปีนี่ครับ
โอ้ แม่นนี่ คันนี้คันแรกปี 2013 โฉมหน้าปี 2013 เนาะพี่น้อง แต่คันนี้ปี 2015 ว่าติ คันของช่างแซ็กครับ เอามีหมายอยู่ไสมาซั่น เนี่ย <laughs> อยากเบิกเด้อนั่นน่ะ เว้าอยู่นั่นน่ะ เฮ้ย ที่แซ่บ อยากเบิกเตี้ย เบิกก็เบิกโลด เถ้าแก่รถสปอร์ตปะเนี่ย ทันอยู่นั่นน่ะ ควักเอา คันบ่ทันมาเอาเถ้าแก่น้อยน่ะ พี่น้อง บัดนี้ช่างแซ็กก็ใส่ย้อยปั๊มอยู่เนาะพี่น้อง กำลังขัน กำลังเอาใส่กับไดเนาะ เพิ่นไดตัวใด ไดตัวเดินนี่แซ็กนี่ โอ้ ปั๊ม เออ ปั๊มตัวเดินดิ มันปั๊มตัวเดินหรือมันปั๊มตัวใดเนี่ย ล้ออยู่ใต้ล้อมันน่ะเด้ อีกสองตัวน่ะเขาเอิ้นอีหยังกันนะ เอามันใส่ทั้งปั๊มทั้งมอเตอร์ติ
ปั๊ม มอเตอร์ ปั๊มรถเรียน
เตี้ย ส่องไฟนะหัวหน้า บ่เห็นช่างแซ็กเลยว่ะ ทางนี้มันยังแจ้ง ทางนั้นมันมืดตั๊ว
ได้ ผู้อื่นก็ว่าร
ก็อยากให้พี่ชายมาเฮ็ดซอยน้องเนาะ อยู่ใกล้ๆ เขาแน่ ถ้าเขาให้เบิก
ท่านผู้ชมสิหลง
<laughs>
ว่าเป็นฝาแฝดกันเอง
โอ้ ตอนนี้ช่างแซ็กก็กำลังใส่ย้อยป้อมอยู่เนาะพี่น้อง กำลังหาเหลี่ยมหาลายอยู่ มึงจะไปไหนรอด
ไปเยี่ยมหมอ
ช่วงท้ายพี่น้องเอ้ย โอ้ ปาด บ่ได้มันคันของโตนี่ได้เปลี่ยนรูเลอร์ใหม่หมดเลยติแซ็ก เออ เพิ่งสังเกต โซ่ก็เปลี่ยนใหม่อีก โอ้ คักเลยพี่น้อง ปีกายเพิ่นทำเป้าได้หลาย ปีนี้เถ้าแก่จัดเต็มให้เลย เปลี่ยนทั้งโซ่ทั้งรูเลอร์ เต็มเลยพี่น้อง เปลี่ยนใหม่หมดเลยทั้งสองฝั่ง ปีนี้ช่างเสียว่าได้เถ้าแก่จัดเบาะใหม่ให้ ปีนี้สิเอา 1,500 เลยบ่ปีนี้ <laughs> พุ้นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวพาเบิ่งเบาะใหม่ของช่างเสียบ พุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย เบาะใหม่อย่างเทิงหมดเลย เหลียวเห็นบ่ ช่างปีนี้เถ้าแก่จัดเบาะใหม่ให้ว่าซั่น ช่างเสียว่าคันได้เบาะใหม่ปีนี้นี่ได้แท้ 1,500 ว่าซั่น ปีนี้จัดเต็มเลย รถกะแรง เบาะกะใหม่บัดเนี่ย เย้ ตอนนี้ช่างแซ็กก็กำลังได้ขันน็อตจุดตัวย้อยอยู่เนาะพี่น้อง สี่ตัวเนาะพี่น้อง ตัวย้อยออกใส่ ไม่ใส่กระปั๊มเนาะ ตัวย้อย กำลังใกล้สิแล้วแล้วล่ะพี่น้อง
แสดงว่าอันนี้ของมึง มึงสั่งชุดใหม่หมดเลยติ บ่ มันมีตัวหนึ่งวางอยู่นั่น
เอาออกจากอันนี้ล่ะ ตัวเป็นตัวไหน
ตอนนี้
จ่อหยังมันเป็น คันมึงจ่อเลยมันก็เป็นตัวใหม่
ตัวนอกตัวเดียว
ช่างจานนี่กำลังปรึกษากับช่างแซ็กเนาะพี่น้อง เรื่องรถ เรื่องปั๊มเนาะ ช่างแซ็กได้ตัวย้อยใหม่เนาะ แต่ช่างจานบ่ได้ตัวใหม่เนาะพี่น้อง <laughs> ย้อยปั๊ม
มันเป็นตัวใหม่ ตัวไหนอะ แต่ว่ามันตัวไหนตัวใหม่ก็ใส่นำกันได้หมด มันจวดอยู่แล้วรถคันเนี้ย ปีกายก็ได้กู้ ได้กู้หลายคันเลยล่ะ รถมีลมก็ได้
โอ้
ได้กู้ฮอดของแซ็กเซาเนี่ยล่ะ
เนี่ย
แก่แต่เก่าเนาะ
โอ้ บัก 11 ปี ถึงบัก 2013 เนี่ย
แซ่บๆ อยู่ จังได๋ว่าโทรมาติ จังได๋ก็แซ่บแม่ล่ะติ
คันเฮาฮู้ว่ามันอาการว่ามันสิล่มนี่ เฮาออกบ่ทันเลยติ มันมีแต่ไปหน้าเลย
ต้องถามเขาว่าเนี่ย ผู้เขาประสบการณ์ปีกาย เขาได้ดูกว่าหมู่
บ่ได้คลิปรถติดจักเทื่อเนาะ
ไอ้ต้องเจ้าสิดึงมันเดี๋ยวองศา
คันย้อยปั๊มแล้ว ตอนนี้ช่างแซ็กกำลังจะใส่สายพานเนาะ เพื่อจะยึดไอ้ย้อยปั๊มตัวข้างนอกเนาะพี่น้อง
มันเลื่อนเข้าบ่ได้ ตัวมันอยู่ทางโต กูปานว่ากูเสียที่
โอ้ย สี
โอ้ ก็จะห่วงความไม่สีเนี่ยเนาะ
เออ ก็ปั่นตัวบออาจารย์ มาแต่มื้อใดนี่อาจารย์
มันก็พูดเหรอลุงพี่
หลายมื้อแล้วติ
มันก็มื้อพุธเหรอ
อ้าว คือบ่เห็นมาซ่อมเมื่อกี้กันนะ
ไอ้ครับ ไม่โคตรเดี๋ยวมาแต่ละเอียดเนาะ
โอ้ ไปกลับไปกลับอ่ะ
ยกขึ้นครับ มันยักไปเลยบัดนี้ โอ้ย เจ้าของมันทันเดียวเข้าเหรอ มีแต่มากลัวเข้าแล้ว
พออีก นั่น
เดี๋ยวก็ปั่นทุกคนอยู่นี่ มันมาตรงกันเลย มันจะตายหมด วิ เงินเราให้สีเท่านี้ก็ได้
ช่างแซ็กย่านสีรถตลอดพี่น้องเอ้ย แต่ช่างจานน่ะข้อได้ข้อเอา
ไอ้นี่แหละมันแพงอะไรแพงมาร์เก็ตก็ครับ
มื้อนี้ช่างแสบก็สำบายเลยตอนนี้มื้อนี้ <laughs> ได้งานอดิเรกกันเนาะ
เอามาเบิ่งเด้อ
เป็นหยังม้างเคียงอ่ะ
มื้ออื่นม้างเคียงก็สิบ่อยู่อีกนะครับ แมคโครอีกมื้ออื่นเนาะ
ใส่หัวเลย
มันมีงานเนาะ
ไปขับแมคโครเขาให้มื้อละจักบาท
800 ครับ 800 อีหลีเหรอ
สองมื้อติเนี่ย 800 เนี่ย
เอ้า
ว่าตัวเฮ็ดงานได้มื้อละ 800 ปานนั้นติเดี๋ยวนี้ มีผู้กล้าจ้างปานนั้นติจัน
ว่ามันขี้ๆ นะฮะ มาครับ
ติ
เดี๋ยว ไปพวงแหม
ออกมาขนาด
ช่างจานไปขับแมคโครได้มื้อละ 800 พี่น้อง ผู้ใดมีแมคโครให้ช่างจานครับ มาบอกช่างจานเด้อ มื้อละ 800 บ่มีช่างจานนี่คนบ่มีสังกัด ว่าแต่ผู้ใดมาจ้างไปอย่างเดียว
เอาน็อตตัวนี้ออกก่อน เอา
เสื้อผ้าบ่ซัก
โอ้
ขับแมคโครเป็น
เอาใหม่กันนะ มีหยังแน่ก่อ
จำบ่ได้แล้ว
โอ้ มันเป็นสุคนอยู่ติเดี๋ยวนี้ มันขับแมคโครแล้วมันเป็นจังซี่ เฉพาะคนขับแมคโครมันหน่อยนะเนาะ อันเหล้าต้องกินเป็น น้ำต้องบ่อาบ เสื้อผ้าต้องบ่ซัก
ยังก็บอกให้นะ เบอร์ 21 ไป
เอา บัดนี้ก็มาถึงท้ายคลิปแล้วเนาะพี่น้อง ก็ได้พอสมควรแล้วล่ะ ผู้ใดมักคลิปจังซี่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เด้อพี่น้อง
มาถ่ายกับมาถ่ายพี่บ้า
เพื่อจะได้เป็นกำลังใจผู้สร้างคลิปเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ขอให้จบคลิปไปเพียงส่ำนี้ไว้ซะก่อน สวัสดีครับ